โอ้โห Lisa สะใจมากค่ะ ทลายกำแพงไอดอล คลังภาพแซ่บ 100% กับ CrazyHorseParis สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวสั้นความเคลื่อนไหวกันหน่อย Lisa นี้นะคะทำแฟนๆนอนไม่หลับกันแล้วล่ะค่ะหลังจากน้อง Lisa ได้เสร็จสิ้นภารกิจที่ CrazyHorseParis นะคะ หลังจากเตรียมการมานานนับปี 28 29 30 กันยายนกับ 5 รอบการแสดง ที่เต็มไปด้วยพลังความขลังศักยภาพ Lisa ทำปารีสแตกไม่เกินจริง น้องได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆและสื่อทั่วโลกค่ะ เป็นการแสดงที่วิเศษพิเศษมากๆ ในการสร้างสรรค์การแสดงในการเต้นแสดงโชว์ น้อง Lisa นี้ได้รับความรักจากทั่วมุมโลก ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ให้แฟนๆได้ตื่นเต้นได้ตลอด เอาละค่ะทุกคนอยู่ๆนะคะ ก็มีเรื่องให้แฟนๆได้นอนไม่หลับค่ะ ล่าสุดน้อง Lisa ได้มาลงรูปรัวๆสวยๆบน IG เองเลยนะคะ กับประสบการณ์อันน่าทึ่งที่ Crazy Horse ขอบคุณทุกคนที่ทำให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้น โทรหาฉันเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการ ใครสักคนมาเติมเต็ม โอ้โห ร้องกรี๊ดดังหนักมากค่ะทุกคน น้อง Lisa นี้ไม่ปล่อยให้แฟนๆได้หวีดทิปนะคะ กับลุค Lisa 10 รูปจุกๆนะคะ ใครอยากเห็นลุคไหนบ้าง Lisa ลงเองเลยค่ะ 10 รูป กับความสวยเซ็กซี่ คาริสมา ออร่าพุ่ง ลุคสาวเทรดหุ้น ลุคลองเจอรี่ บิกินี่นะคะ กับความสะโพกแน่น หุ่นดีสับๆเกิน 100 นะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนี้จัดเต็ม กับความสวยเกินต้านที่คาบาเล่แห่งนี้นะคะ Lisa ฉีกกฎไอดอลเกาหลีนะคะทลายกำแพงไอดอลไปเลยละค่ะ คือ Lisa Lalisa มนุบาลศิลปินสายเลือดไทยของเราเท่านั้นค่ะทุกคน ที่ทุกคนดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ